สวัสดีค่ะ กลับมาสวัสดีค่ะ เจอกับน้องหนูในช่องหอมหนุ่ม Kengtung แล้วนะคะ ก็วันนี้น้องหนูก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณนะคะ ที่ทางนี้นะคะ ทางเตตานหลงนะคะ ใกล้ๆ วัดพระเจ้าหลวงเองนะคะ นี่ใกล้ๆ โรงแรมโกลเด้น อยู่แถวๆ นี้เลยค่ะ ไป เรามีอะไรบ้างนะคะ เราจะไปดูกันนะคะ มีจื้อของม่วนเนาะ
มีข้าวซอย เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ก็ได้
อ๋อ มีเนื้อวัว เนื้อหมู แล้วก็เนื้อไก่ แล้วมีข้าวซอยขาวนะคะ ข้าวซอยขาวก็คือข้าวซอยข้าว แล้วก็ข้าวซอยเป๊กทกก็คือข้าวซอยจุ่งนะคะ เอาเป๊กทกเนาะ เอาข้าวซอยลอเล 2 บาท เอาเนื้อหมู อ๋อ ก็ข้าวซอยลอเลก็คือข้าวซอยเป๊กทกนะคะ ข้าวซอยจุ่งนะคะ ก็จะมีเกี๊ยวด้วยเนาะ เกี๊ยวด้วยนะคะ โอ้ ลูกชิ้นนี่ให้ต้องเปรี้ยวเนาะ
ใช่อ่ะ ให้เอาไปอ่ะ
เนี่ย ลูกชิ้นนี่ทำเองนะคะ นี่เป็นหม้อลูกชิ้น <laughs> นี่เป็นหม้อลวกข้าวซอยลอเล เออ นั่นเป็นลอเล เป็นลอเลเนาะ นี่นะคะ โอ้ นี่ตัวมันเนี่ย นี่ เปิดมาถึงแล้วหัวเนาะ
50 ปี จะไหนเมียวอ่ะ
โอ้ 50 ปีแล้วนะคะ เปิดมานานมาก เรียกว่ากลับบ้านก็ได้นะคะ โอ้ หม้อใหญ่มากเลย เปิดมาตั้งแต่ 50 ปีแล้ว เสียง แต่เราไปกินกันนะคะ แล้วก็มากับพี่สาวสุดสวยนะคะ <laughs> พี่สาวเป็นตากล้องให้
อุ๊ยน่าจะกิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องหอมหนุ่มนี่คือรักพี่มากนะคะ เอาอะไรใส่ก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเต็มเลยนะคะ กลัวไม่อ้วนใช่ไหม
ใช่แล้ว
คือแบบใส่โอ้โห บีบใส่จนแบบหมดชามแล้วนะคะ ชิมดูก่อนนะคะอันนี้เขาเรียกเขาขึ้นชื่อนะก๋วยเตี๋ยวโบราณที่เชียงตุงนะ ไม่ได้ชิมนานแล้วเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม รสชาติก็ รู้สึกรสชาติมันจะเปลี่ยนนิดนึงนะเนาะเมื่อก่อนรสชาติมันจะเป็นอีกแบบนึงอะ แต่ว่านี่น่าจะรสชาติจะเปลี่ยนไปนิดนึง <laughs> ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี่จะอร่อยกว่านี้เนาะเราพูดตามตรงเลย แต่นี่ก็พอใช้ได้นะพอใช้ได้ เออขอไปกินดูก่อนนะ เส้นนี้เขาทำเองเลยนะคะ
เนาะตอนเร็วเขาก็เฮ็ดอยู่เนี่ยเฮ็ดอันนั้นนะ เฮ็ดเกี๊ยวอ่ะ
เกี๊ยวอะ
นู่
อืม เกี๊ยวเขาก็ทำเองนะคะแล้วก็
ลูกชิ้นก็ทำเอง
ลูกชิ้นก็ทำเอง ลูกชิ้นเขาอร่อยจริงๆ เดี๋ยวพี่ว่าน้ำมันเปลี่ยนแปลงอะเปลี่ยนไปอะ มันจะไม่ <coughs> มันจะกินแปลกๆ <laughs> กินแล้ว
แล้วขอตัวไปกินก่อนนะคะ
นะ
นี่คือซินเจียนนะคะ โอ้ใส่ ถั่วลิสง หอมเจียว เมื่อกี้เป็นน้ำนะคะตอนนี้เป็นสีเจี๊ยบนะคะ ถ้าสีเจี๊ยบก็จะแห้งๆนะคะเป็น แบบเหมือนจุ่งแห้งอะไรแบบนี้นะคะ อ๋อ อ๋อ ว้าว น่ากินมากเลยหอมมาก What the สมมติไปแล้ว โอ้ใส่เนื้ออีกนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นอีก ว้าว น้ำซุป โอเค ได้แล้ว ไปกันเถอะ นี่ได้แล้วนะคะ แจ็คของเรา ว้าว เอา เจ๊ปรุงเลย
ปาดโท
<laughs>
พี่ไม่ไหวแล้ว ให้น้องปรุงเลย
ไม่ไหวก็ต้องไหว มาแล้ว
เอาหมดแล้วเนี่ย
กินได้ให้หมดก่อน เราก็กำลังปรุง รสแจ๊ส <laughs> น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ อะไรนะ ส้มอะ น้ำส้ม
น้ำส้ม น้ำจาง
น้ำส้ม
น้ำจางนี่ต้องน้ำจางไอ้นี่นะ
น้ำจาง
เขามีหลายเนาะอันนี้กาถั่ว
ใช่นี่กาถั่วนะคะ
แล้วก็มีกาเสือ
กาเสือก็มี แล้วก็กาช้างก็มี
จางซิ้วที่เชียงตุงนะเนี่ย
ใช่ใช่
เอออันนี้น่าจะไอแห้งน่าจะอร่อยกว่านะ น่าจะอร่อยกว่า โอ้น้องหอมหนุ่มนี่ จัดเต็มมากเลยอ่ะ
ว้าว ว้าว ร้อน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  เอาเลย
อุ้ย คุณนิ่นใส่ให้หวานเนาะ
อืมจะดิ้นเมียน
ไม่ใส่
มันใส่แบบเออ
ใส่วะ
เออมันใส่อ่ะ
อ๋อ โอ้ที่นี่ให้ลูกชิ้นเยอะมากนะคะ
ใช่ลูกชิ้นเยอะมาก
ไม่รู้ว่าจานหนึ่งกี่เหงเนาะ
อาจจะ2,000จัด
2,000จานเนาะสอง สองสี่หกแปด10อะ จานใหญ่มาก
เอาลองชิมดูก่อนว่าอร่อยไหม
โอ้พี่ว่าไม่หมดมั้ง พี่กินยังไม่หมดเลยอ่ะ
ลองชิมดูก่อน
ขอกลับบ้าน ขอกลับบ้าน
เออห่อกลับบ้านเลย
เออเมื่อกี้น่ากินมันน่ากินเออไม่ใช่พูดผิด เมื่อกี้น่าจะกินแห้ง แห้งน่าจะอร่อยกว่า
เป็นไงอร่อยไหม
อืม แห้งอร่อยกว่า
น้ำซุป
อืม
กินนะ อร่อยมาก โอ้ยอร่อยขึ้นตา
<laughs> ขึ้น แต่ลูกชิ้นข้าวอร่อยจริงนะรับรอง
นุ่มๆเนาะ
เออแต่ว่า ถ้าใหม่ออกความคิดเห็นนะใหม่เออ ไอแห้งนี้อร่อยกว่า
ยังอร่อยเนาะ
น้ำเนาะ
อร่อยอร่อยจริง ลูกชิ้นต้องจิ้มด้วยนะ เขาจะมีอันจิ้มให้อีกนะเนี่ย
กินสามซ้ำ ตัวเล็กกินเยอะนะเนี่ย
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไป จ่ายตังค์ว่าหมดเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะอย่าดูอย่าให้ดูชามนะเห็นแล้วตกใจ
ใช่ เดี๋ยวพี่เขาตกใจนะ <laughs> ว่าทำไมตัวเล็กกินใหญ่เอากินเยอะจัง
ลงให้รอ เก็บเงินของค่ะ
เก็บเงิน
โอ้
ชิ้นเม พ่อ
สิ้นเมย์อะเก็บเงินนี่
ชิ้นเมย์ก็ไปมาที่จ่ายตังค์
สิ้นเมย์ตะเฮือ
เจ็ดเห
เจ็ดถึงไหม
จะเห็น
หนึ่งสอง
สอง
สาม สี่ห้าหก
สี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดเนาะ
หมดตังค์ไทยเท่าไหร่ถ้า7เฮงเนี่ย
เจ็ด เจ็ดเถียงออกก็คือเงินไทยนะ
ร้อย200ยอม
200ยอมนิดนึง
20 ใช่ไหม200 ยอม20
ใช่โอ้กินเยอะนะเนี่ย200ยอมนิดนึงเนี่ยกินเยอะนะ
ก็
ปกติกินชามหนึ่ง 30 บาท
หวานน่า ไม่ใช่ที่นี่น่าจะ350 บาทแน่นอนเลย
เออ
อะไรนะ
2,000จานอะเนาะ
ใช่ใช่
2 4 6
67เออใช่ไง2467อ่ะ
เฮ้ย 2467เจ็ดที่ไหน
150 160น่าจะ160 246อ่ะเจ็ดก็50ไปอ่ะ
700ค่ะ700ปลายเย่
7,000อ่ะ
700
7,000จัด
7,000เจ7,000จานเจ
เออ
7,000จานก็2 4 6
50 ไปน่ะ
50ปลายบาทหนึ่งหก50 ปลาย
เออน่าจะบาท50แหละ
บาท50 กว่าเนาะ
เออแต่ไม่บาท50ก็150เนาะ
เออก็ 150น้ำอีกเนาะประมาณ 150
150นะคะ 150 150ค่ะสามถ้วยนะคะสองคนจัดเป็นสามถ้วยสุดยอดมากเลยค่ะ
บอกแล้วพี่หนึ่งตัวไม่ได้แล้วน้องหอมหนุ่มนี่
น้องหอมหนุ่มบอกว่า พี่ใหม่จะไปซื้อฮูลาฮูปนะคะ บอกว่าเป็นอะไรนะ
<laughs> ผ้าละไม
ผ้าทำไม <laughs> ขำมากเลยอ่ะผ้าอนามัย ผ้าอนามัยชื่ออะไรชื่อฮูลาฮูลาฮูอ่ะ
ก็ฮูลาฮูป ก็ฮูไง
ใหม่จะไปซื้อฮูลาฮูปนะคะ เดี๋ยวให้น้องดูนะคะ ว่าน้อง จะว่าอ๋อไปถึงบางอ้อไหมเนาะ ไปนะคะ
ไป อะไรเจ๊
ไปทาง
เนี่ย
ใจไปทาง
เนี่ย
ลานตั้งไฟตั้งวัดพระเจ้าหลวงไฟตั้งคุณเนี่ย
อ๋อสองปุยอ่ะ
อันที่เป็นขายรถประจำมือถือนะ
แต่มือถือ ตรงไหนอ่ะ นี่ใช่ไหม
ไปทางจำร้านมือถือฝั่งคุณเนี่ย
โอ้อยู่ที่นั่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อย
ตรงไปตรงไป
โอ้ไม่เดี๋ยวเหรอ
ตรงไปข้างหน้าร้านข้างหน้า ร้านที่เขาขาย เออนี่
ไหน
อันนี้เปล่า
อันเนี้ย ใช่ไหมไม่น่าใช่นะ
เออใช่ใช่ก็มาถึงร้านแล้วนะคะ เราจะไป
ไป ดูฮูลาฮู
ฮูลาฮูปน้องหอมหนุ่มบอกว่าฮูลาฮูปคืออะไร
ฮูลาฮู
ถามเจ้าของเลยฮูลาฮูปอะไรคืออะไร
ต้องเข้าไปทางนี้หรือเปล่านี่เขาให้มอเตอร์ไซค์
เอ้ยมอเตอร์ไซค์อันติเป็นชัดแบบนี้วะเนาะ
อุ้ยอะไรเนี่ยเนาะ
จะมีเนาะ
อ่ะ ฮูลาฮูอะไรฮูลาฮูเนี่ย
ผมก็ไม่ทำแต่ยัง โอเค อ่ะผมก็ไม่ได้ดู
ใช่ค่ะเอาอะไรฮูลาฮู
เป็นชาวบ้าน
เป็นสังมาเป็น
ฮะ
เหมือนหัวฮูลาฮู
มูจังอะ
เออ
ฮูลาฮูอ่ะ อันวงกลมๆอ่ะนะ
โอ้ฮูลาฮูที่เป็นเด็ก
อ๋อ
โอ้
<laughs> ว่าแล้วว่าแล้วนี่
โอ้
บอกว่า
เออ
<laughs> รู้แต่ว่าเขาเล่นเอวใช่ไหม
ใช่ นี่คือเราก็ นี่15,000วะ
ก็คือว่า
15,000
15,000 หรอ
พี่น้องสีนวลมาใช่ไหม
เจอ เจอ
อ๋อ แล้วก็ยังเอามาขายอ่ะ
นักกว่าเนาะ นักกว่าเนาะ
นักเออ
โอ้ กินเสร็จแล้วก็จะออกกำลังกายนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้เงินในกระเป๋า ใส่สีเนี่ยมันสีนี่
<laughs> เออ เจอ
อ๋อ
<coughs>
พี่จะเอาฮูลาฮูเนี่ย
เออใช่แล้ว
นี่นะคะฮูลาฮูเพิ่งรู้นะคะว่าฮูลาฮูมันคืออันนี้
เฮ้ยมีได้ อันนี้ก่อนนะไม่นะ
这个我有了，
ฮะ
有呢。
นอนนอนน่ะ
เออมันน้อยๆกับโกเอลเจียมันน่ะ
ไหม
โกเอลเจียว่าก็เลยนวลๆอ่ะ
โอ้ อันนี้หนักมากเลย
เออหนัก
โอ้นั่นหนักว่า
อันนี้น่าจะไขมันละลายไว
ใช่ใช่
ที่ว่านี่ก็ได้นะ
เอออยู่เน่
เออเอาที่มันพอดีไปก็ได้
แต่อยู่เน่
ฮะ
เอาที่มันพอดีไปก็ได้
เอออันนี้หนักนะเนี่ย
เออนั่นนักแหละ
เออ
อันนี้ก็กากัน
พี่หมวกกันน็อก
กากันว่า
กากะละ
กากันแค่ว่าราคาเดียวกันแค่ว่า
ราคากากะละ
เอาราคาเร็วกัน
นักนัก
อืม
เออเอา
อ๋อ
อ่า ไป กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปออกกำลังกายกันนะคะ
พอแล้วค่ะ
ได้มาแล้ว
ว้าว ค่ะแล้วก็จะลาไปแล้วนะคะ
ค่ะตามน้องสีนวลมาได้นะเนี่ย
ใช่ใช่
ตามมาถึงที่นี่
เอ้ยฮูลาฮูฮูลาฮูคืออะไรยังไม่รู้นะเนี่ย
น้ำมัน
<laughs> นึกว่าคิดว่าฮูลาฮูคือรถดูอะไรแบบเนี้ย
โอ้ทำไมมันแบบนี้ เดี๋ยวก่อน
ค่ะเราสองคนก็จะลาไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กินอิ่มมากเลยก๋วยเตี๋ยวเป็นไงรสชาติ
อร่อย
อร่อยนะใช้ได้อยู่แต่ว่าน้ำซุปเขานิดหน่อยเนาะนะคะต้องลองมาชิมดูนะ
อร่อยค่ะ <laughs> ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าอยากเล่นฮูลาฮูปก็มาร้านนี้ได้เลยนะคะ ร้าน
ใกล้ๆติดพระเจ้าหลวงเนาะ
ติดพระเจ้าหลวง
นี่นะคะ
ใช่ร้านขายจักรยานมอเตอร์ไซค์นะคะมานะคะเจ้าของใจดีมากนะคะขอถ่ายรูปด้วยนะคะเนาะ
ใช่แล้วค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ไปโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะโอ้ยเต็มมือเลย
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ <laughs>